กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่าน ชื่อหยงนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เข้าคอร์สเข้มช่วงวันที่ไปก็คือวันที่ 8 ถึง 16 พฤศจิกายนค่ะ เหตุผลว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้าคอร์สนี้นะคะ ก็เพราะว่า คือเคยไปปฏิบัติธรรมที่วัด และตัวเองก็มีความกลัวผีนะคะ เคยเข้าไปประมาณ 3 ครั้งแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีความกลัวหลงเหลืออยู่ แล้วรอบนี้อยากรู้ว่าเข้าคอร์สเข้มกับคอร์สที่เราเคยไปเข้าเสเองว่ามันจะต่างกันไหม ส่วน การเตรียมตัวนะคะในการเข้าคอร์สเข้มก็คือจะเตรียมใจก่อนค่ะ เราก็จะได้บอกคนรอบข้างนะคะว่าเราจะเข้าคอร์สวันนี้ ถึงวันนี้นะ แล้วก็ ติดต่อเราไม่ได้ เตรียมอาหารเสื้อผ้าของใช้ที่จำเป็นนะคะ เตรียมร่างกายแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ ก่อนขึ้นก็คือจะพยายามงดพวกน้ำหวานพวกขนมหวานๆค่ะ ส่วนที่เอาไปเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีไฟฉายเอาไปเป็นแบบใส่ถ่าน แล้วก็แบตเตอรี่สำรอง อันนี้เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ค่ะ เวลาเราแบบอยู่ว่างๆเผื่อได้ฟังเทศน์ในแต่ละวันทำอะไรบ้าง สถานที่ที่ได้นะคะ ก็คือภูไม้ฮาวน้อย ช่วงเช้าเราก็จะตื่นประมาณตี 4ถึงตี 5นะคะ จะเดินจงกรม1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะทำความสะอาดรอบๆเสค่ะ หลังจากทำความสะอาดรอบๆที่พักแล้วเราก็จะทำธุระส่วนตัวก่อไฟต้มน้ำทำกับข้าวทำอาหาร แล้วเรารับประทานอาหารเช้าเสร็จทำกิจวัตรประจำวันช่วงเช้าเสร็จนะประมาณสัก
ก้มอ่านเลย
9 ถึง 10 โมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ เรามีไม้กวาด เราก็จะไปกวาดในบริเวณรอบๆทางเดินเพื่อฝึกสติไปด้วยค่ะ ถ้าช่วงไหนที่เหนื่อยนะคะ จะ นั่งพักทำสมาธิสลับกันไปค่ะ กับการกวาดทำแบบนี้ค่ะ ทุกวันบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยค่ะ เราก็กลับมาที่ที่พัก 4-5 โมงเย็นเราก็จะเริ่มเผาขยะทำความสะอาดบริเวณนั้น แล้วก็ ทำอาหาร เย็นทานนะคะ เป็นบางวัน สักประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคะ ก็จะเริ่มเดินจงกรมบริเวณรอบๆที่พัก 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ช่วงสัก 6 โมงครึ่งจนถึง ทุ่มหนึ่งเราก็จะไปเดินป่าตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่า ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่พระจันทร์ยังไม่ขึ้น ก็จะมืดมากแล้วเราก็จะไปเดินป่าในช่วงนั้น แล้วกลับมาพักผ่อนประมาณทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มค่ะ จะตื่นตี 4ถึงตี 5แบบนี้ทุกวัน กิจกรรมเพิ่มเติมก็คือไป เอาน้ำ เพราะว่าอยู่ภูแม่ฮาวน้อยจะไม่มีน้ำนะคะ ก็จะไปเอาน้ำที่ เสเจ็ดเดินไปประมาณ 4 กิโล ส่วนปัญหาและอุปสรรคนะคะในการไปครั้งนี้ก็คือช่วงเวลาสัก 4-5 โมงเย็นนะคะมันจะมีความคิดถึงแฟนคิดถึงบ้านเป็นอารมณ์เหงาๆอะค่ะ เราก็สังเกตดูในช่วงวันแรก2วันอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รุนแรงมากเท่าไหร่แต่พอวันที่3ค่ะเราจะเห็นว่ามันเป็นก้อนกลมๆแน่นๆค่ะอยู่ที่อกเลยแล้วทีนี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยนั่งฟังเทศน์พระอาจารย์นะคะ ได้ฟังในช่วงที่ว่าความทุกข์อ่ะมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปพระอาจารย์ว่าอย่างนี้ค่ะ คือแค่ตอนนี้เรายังไม่มีกำลังที่จะดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงขอให้เราสู้ต่อไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะดับเองก็คือให้สู้ ตั้งแต่คำพูดพระอาจารย์บอกว่าให้สู้ค่ะหนูก็เลยลุกขึ้นเดินจงกรมความคิดถึงแฟนหรือว่าคิดถึงบ้านอารมณ์เหงาๆอะค่ะมันก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆแต่ละวันมันจะมาในช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นจะดูแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเราก็จะเดินจงกรมไปเรื่อยๆพอช่วงหลังๆมาเราก็เริ่มเห็นว่ามันมีอาการที่มันเกิดขึ้นแล้วมันดับลงก็คือมันจะเกิดเป็นเวทนาขึ้นตรงบริเวณ อกอะค่ะ สักพักหนึ่งมันก็จะดับไปแล้วก็จะมีความสุขเกิดขึ้น จะมีความ ยึดอีกเหมือนเดิมค่ะก็กลับมายึดอีกก็เกิดเวทนาอีก แล้วดับไปแล้วก็มีความสุขเกิดขึ้นเป็นแบบนี้ซ้ำๆค่ะช่วงวันสุดท้ายนี่คือเริ่มดับเร็วขึ้นแล้วก็เห็นชัดเจนมากขึ้นค่ะอันนี้ก็เป็นสภาวะธรรมหนึ่งนะคะต่อมาก็สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับตัวหนูเองอีกก็จะเป็น ตอนที่เข้าไปกวาดในช่วงกลางวันคือวันนั้นเป็นวันที่เราลืมเอาหมวกที่มันมีตะข่ายอะค่ะไปด้วยเวลาเรานั่งสมาธิมันก็จะมีแมลงมาบินตอมเราบินเข้าจมูกบินออกจมูกแรกๆก็ปัดอยู่พอหลังๆมาเริ่มปล่อยให้มันบินเข้าบินออกจมูกค่ะแล้วเราก็อยู่กับฐานจิตเราก็อยู่กับสมาธิไป พออยู่ไปสักพักพอมันนิ่งสักพักอะค่ะมันก็เริ่ม เห็นเป็นภาพขึ้นมาค่ะว่าร่างกายเรา เป็นรูปหน้านะคะเป็นเหมือนคล้ายๆศพอะค่ะก็มีความเขียวช้ำมี ความเน่ามีแมลงวันตอมอะค่ะซึ่งเราน้อมมามันเกิดเหมือนกับเราในตอนนี้ที่เราปล่อยให้แมลงอะบินเข้าบินออกจมูกมันเหมือนกัน มันก็ได้เห็นว่านี่มันคือความจริงที่เราต้องเจอ อีกไม่นานประมาณไม่ถึง 20-30 ปีเราก็ต้องเจอแบบนี้จากตรงนั้นมาที่เห็นมาเราก็เลยน้อมกลับเข้ามาใส่ตัวเองมาเรื่อยๆค่ะก็มีปิติขึ้นมาค่ะ ต่อมาก็จะมีสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นอีกก็คือ ได้รับรู้ถึงความอดทนค่ะรอบนี้ จากน้ำ6ลิตรนะคะมันจะใช้ได้แค่ประมาณ4วันถึง5วันซึ่งจากภูไม้ฮาวน้อยไปถึงที่เติมน้ำอะค่ะประมาณ4กิโลเราต้องไปแบกเองแล้วต้องเดินขึ้นเขาเราก็ใช้ไม้กวาด เป็นคานแล้วก็เอาน้ำ6ลิตรไว้ข้างหลังเอา 1.5 ลิตรถ่วงไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินขึ้นเขาค่ะตอนที่เดินไปช่วงแรกๆด้วยความที่ว่าร่างกายเราไม่เคยแบกไม่เคยหามอะไรหนักๆขนาดนี้มันมีความปวดและก็ความเจ็บมากช่วงบ่านะคะแล้วพอนานๆไปช่วงขึ้นเขานี่คือนอกจากความเจ็บความปวดบริเวณบ่าแล้วก็ยังจะมีความ ปวดบริเวณขา คือเกิดเวทนาขึ้นทั้งตัวค่ะทีนี้แต่ว่าเราก็ไม่ได้หยุดนะคะพยายามกำหนดจิตให้อยู่ที่ฐานจิตพยายามใช้สมาธิในการเดินให้มากที่สุดนะคะคือตอนก่อนที่จะขึ้นไปอ่ะได้ฟังเทศพระอาจารย์ว่ามีคนคนหนึ่งที่เขาบรรลุธรรมในคืนนั้นแต่ว่าเขาใช้เวทนาในการดูก็คือเขาทุบเข่าแล้วก็สามารถบรรลุธรรมแต่ว่าเราคิดไม่ออกค่ะว่าเราต้องใช้กำลังขนาดไหนในการต่อสู้กับกิเลสเพื่อที่จะให้ต่อสู้ได้เนี่ยค่ะเราก็ไม่รู้แต่ว่าครั้งนั้นน่ะคือทำให้เราได้รู้ว่าเราต้องมีความอดทนได้มองย้อนไปที่เราทำมาค่ะ ปฏิบัติอยู่ทุกวันแต่ว่า ความอดทนมันไม่พอความเพียรมันไม่พอที่จะต่อสู้กับกิเลสอะค่ะครั้งนี้ก็ทำให้เราได้รู้ แล้วก็ ความทุกข์ที่เราต้องไปแบกน้ำที่ต้องไปหามน้ำเนี่ยก็เพื่อร่างกายนี้ที่เราต้องทำต่อมาในเรื่องที่เข้าไปสู้มากที่สุดก็คือความกลัวของตัวเองคือความกลัวผีอะค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นความมโนของตัวเองอะค่ะคือเราชอบคิดไปก่อนว่า ผีจะอยู่ตรงนั้นนะผีจะอยู่ตรงนี้รูปลักษณะต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นมันจะออกมาตรงนั้นนะมันจะออกมาตรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะเราชอบคิดไปก่อนแล้วเราก็ไปเจอกับสถานที่จริงแล้วทีนี้น่ะมันก็จะกลัวค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือเราไม่คิดตอนกลางวันเราก็ไม่ปรุงแต่ง พอตอนกลางคืนจะเข้าไปในป่าเดินป่ากลางคืนนะคะ มีความปรุงแต่งอยู่นิดนึงแต่ก็พยายามไม่คิดพอไปเดินจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความกลัวค่ะ จิตน่ะกลับเป็นว่ามันกลับเข้าสู่ฐานแล้วก็อยู่กับฐานจิตมันมีความระวังมากกว่าระวังในที่นี้หมายความว่าระแวดระวังอะค่ะว่าจะเจอสัตว์เจออะไรไหมแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้มีความปรุงแต่งในเรื่องความกลัวผีในการเดินป่ากลางคืนก็ทำเกือบทุกวันช่วงแรกๆจะเดินประมาณ15นาทีก่อนประมาณนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆช่วงกลางวันเราก็พยายามไปกวาดบริเวณที่เราจะเดินกลางคืนนะคะวันใกล้ๆสุดท้ายเราก็กวาดเสร็จเราก็ได้เดินรอบใหญ่รอบหนึ่งช่วงเช้าประมาณสักตี 4อีกเราก็ไปเดินป่าอีกรอบหนึ่งค่ะ มันมีวันหนึ่งอะค่ะ เราก็มีความปรุงแต่งอยู่ก็คือปรุงอยู่ในเต็นท์นะคะแล้วก็กลัว แล้วอยู่ดีๆลุกออกไปจากเต็นท์เองเลยอะค่ะไปนั่งอยู่ตรงลานหินแล้วก็ปิดไฟฉายซึ่งตอนนั้นมันไม่มีไฟมันไม่มีอะไรก็ปิดไฟฉายแล้วก็นั่งสมาธิ คือตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็นั่งได้นี่หว่าเหมือนครั้งที่ผ่านมาเราโดนหลอกมาโดยตลอดโดนหลอกจากความปรุงของเรามันทุกข์ทรมานมากนะคะในการเข้าเสแต่ละครั้งอะค่ะกับความกลัวผีอะค่ะจากแรกๆอะค่ะมันทุกข์มาก แล้วหลังๆมามันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วรอบนี้คือแบบเราเห็นความชัดเจนว่า มันเป็นความหลอกตัวเองความมโนของตัวเอง แล้วสิ่งนี้นะทำให้เราได้กลับ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยในหลายๆเรื่องนะคะเรื่องแฟนอย่างเงี้ยค่ะพอกลับลงมาแล้วมันจะมีความฝันซ้ำๆฝันว่าแฟนจะนอกใจเรานั่นโน่นนี่นั่นแล้วมันมีความทุกข์ขึ้นมานิดนึง ทีนี้เราก็เลยพิจารณามันก็เหมือนกับความที่เรามโนไปก่อนความกลัวผีอะค่ะเรื่องนั้นก็ดับไปแล้วก็เรื่องของกินอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็คิดไปก่อนว่าเราอยากกินอันนั้นเราอยากกินอันนี้กินอันนี้น่าจะอร่อยกินอันนั้นน่าจะอร่อยแล้วทีนี้พอมีสติขึ้นมาเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็น่าจะคล้ายๆกับเรื่องผีที่เราเห็นมาชัดเจนว่า มันเป็นความคิดที่มันหลอกลวงอะค่ะ แล้วเราก็กินให้พอประมาณก็ได้คืออันนี้เป็นสภาวะธรรมที่ได้จากการเข้าคอร์สเข้มนะคะ ต่อมาความแตกต่างระหว่างคอร์สเข้มกับการเข้าเสปกตินะคะก็คือ คอร์สเข้มนี่จะฝึกความอดทนในทุกๆด้านของเราอะค่ะ ทั้งความติดความสบายความแบบว่าที่ต้องช่วยเหลือตนเองถ้าก่อไฟไม่ติดก็คือก็ต้มมาม่าไม่ได้ค่ะก็ไม่ได้กินข้าวอะค่ะกินนมกับขนมไปนะคะเราต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดอะค่ะส่วนคอร์สธรรมดาอย่างที่เราไปเข้าเสอย่างเงี้ยก็คือ พอช่วงเช้าก็จะมีคนทำกับข้าวให้พอ เที่ยงเราก็สามารถเก็บกับข้าวไว้ได้ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่กับตัวเองเยอะขนาดนั้นแต่ว่าคอร์สเข้มนี่คือมันจะอยู่กับตัวเองตลอด 24 ชั่วโมงแล้วตลอด 7 วันค่ะเราก็ต้องสู้กับ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวความกลัวของตัวเองกิเลสของตัวเองอันนี้ก็จะเห็นชัดมากกว่าคอร์สธรรมดาค่ะส่วนความรู้สึกที่มีต่อคอร์สนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็พี่เลี้ยงทุกๆท่านนะคะที่ทำให้เกิดคอร์สแบบนี้นะคะในช่วงเวลานั้นทำให้มีประสบการณ์การใช้ชีวิตเยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะแล้วก็เหมือนกับลงมาใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะจากที่เราเคยติดสุขสบายอย่างเงี้ยค่ะคือทุกวันนี้ก็คือกินนอนยังไงก็ได้อยู่แบบไหนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเหมือนไปผ่านตรงจุดนั้นไปแล้วเราก็อยู่สบายขึ้นค่ะ ส่วนข้อเสนอแนะในการเข้าคอร์สเข้มนะคะ ก็คือให้ทุกท่านถ้าที่จะไปนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจไปก่อนนะคะว่าเราจะต้องไปช่วยเหลือตัวเอง 100% นะคะ เราไม่ได้อาบน้ำตลอด 7 วันนะคะ และของใช้ที่จำเป็นมากๆก็จะมีทิชชู่เปียกนะคะ หมวกกันแมลง ทิชชู่เปียกนี้เราจะใช้แบบว่าเช็ดทำความสะอาดสิ่งของแล้วก็ร่างกายของเราอะค่ะ เราจะไม่ได้อาบน้ำค่ะ ส่วนรองเท้าก็ขอเป็นรองเท้าที่หุ้มส้นนะคะ เพราะว่าสถานที่พื้นที่อะค่ะ เป็นเนินเป็นหลุมบ้าง บางที ถ้าเราใส่รองเท้าแตะมันอาจจะไม่ค่อย support เท้าเราอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ ต่อมาก็เสื้อผ้านะคะ แนะนำให้เอาไปแค่ 3 ชุดก็พอนะคะ ชุดนอน 1 ชุด แล้วก็ชุดทำกิจกรรม 2 ชุดค่ะถ้าสมมติว่าเราจะนอนก็คือถอดชุดทำกิจกรรมออกแล้วก็ผึ่งลมไว้ค่ะ แล้วก็สลับกันแบบนี้เพื่อลดการแบกขึ้นไปนะคะ เวลาเราแบกกลับลงมามันก็หนักเหมือนกันค่ะ ขยะนะคะ ที่บางทีกล่องนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันเผาแล้วมันไม่ไหม้อะค่ะ เราก็ควรจะเก็บลงมาทิ้งที่วัดนะคะ เพื่อเป็นการรักษาธรรมชาติต่อไปนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ